ผมโทรเลยไปโทรหาไอ้เฮียเลียง แล้วไอ้เฮียที่ตื่นมาตื่นมาทักมาหาผมว่าเฮ้ยมีอะไรวะเพื่อนผมเลยบอกไม่มีอะไรแล้วมาถามว่าอะไรวะ ทำมาเป็นใส่อารมณ์ใส่ผมนี่ถ้าไม่ติดว่าอยู่กับไอ้พลนี่มีมาแล้ว หรอดีปะหรอ โอ้ยเฮีย หรอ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  แม่งเอ้ย ใช่เหรอผมดับคนเดียวมีด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยส่งลิงก์โอ้โหป้าเอ็ดวินมึงส่งลิงก์ไอ้เวน เพลงนี้นะหาแต่เรื่องหาแต่ราวนะฮะคนดู เหนื่อยวะ ปวดหัวเลยวะกับการจูรถเนี่ย ไอ้เฮียเหลืองเนี่ยนะ ผมบอกให้นะถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหา คุณเป็นเพื่อน เป็นพ่อเป็นแม่มันเนี่ยแล้วมีปัญหาเนี่ยโทรไปหามันเนี่ย คุณจะไม่มีทางได้คุยกับมันนะเพราะว่ามันค้างสายทั้งวันทั้งคืนนะจนแบบเพื่อนเพื่อนโทรไม่ติดมีธุรงธุระโทรไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยจริงและทั้งพี่ทั้งน้องด้วยผมโทรไปหาไอ้แซม สายไม่ว่างแต่แซมเนี่ยยังดีตรงที่ว่า หลังจากสายไม่ว่างเนี่ยผมเลยทักไปด่ามันไอ้สัตว์ติดสายแม่งรีบวางแล้วโทรกลับมาบอกว่าคุยกับแม่ผมถามว่าอยู่ไหนอยู่บ้านอยู่บ้านแต่คุยกับแม่ สักทีดีมั้งไอ้เหี้ย โทรไปหาไอ้เรืองหนักกว่าไอ้แซม หนักเลยไอ้แซมนี่หนักเลยเอ้ยไอ้เรืองนี่หนักเลยโทรไปไม่รับ ผมก็เลยโทรไปหาไอ้พลเพราะนัดกินบาร์บีคอนกับไอ้พลกะชวนไอ้เรืองมาผมเลยถามว่าไอ้เรืองทำอะไรไอ้เรืองหลับผมถามว่าไอ้ไอ้ไอ้ฮัลโหลแล้วถ้าไอ้เรืองหลับทำไมสายมันค้างโอ้ไอ้เหี้ยมันคอทั้งวันทั้งคืนไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยนี่ปากดีมากนะเว้ย
ระยำ เฮ้ยฮัลโหลเห็นตัวพี่ปะ
เห็นแต่พี่เป็น
หยิกมาเชียว
เป็นไอ้หยองอะเป็นไอ้หยองเลยอะ
แม่งเอ้ยเมื่อกี้กูหูดับคนเดียววะ
หยิกมาเชียว
ใช่
ใช่พี่ดับผมยืนคุยกันอยู่
ผมคุยกันอยู่อะ
แม่งเอ้ย
เอางั้นไม่ใช่พวกผมหรอก
แล้วอยู่ๆดับได้ไงวะ
พี่หยิก หยิกหยิกเชียวนะตอนนี้
ช่วงนี้แม่งดับบ่อย
ไอ้แค่
แม่งยิงให้หน่วงไม่ได้แม่งก็ยิงให้ถูดับไอ้เหี้ย
เหี้ย
อยากยิงซะด้วย
หน้ากูโคตรโลกเลยอะ ต้องตอบบอกอีกรอบปะเนี่ย
ใช่พี่หรือไม่พี่ก็ต้องรออ่ะสักพักหนึ่งเลยอ่ะ
โอ้ จริงอันนี้เรื่องจริงผ่านจอเลย จริง ผมโทรเลยไปโทรหาไอ้เฮียเลียงแล้วไอ้เฮียที่ตื่นมาตื่นมาทักมาหาผมว่าเฮ้ยมีอะไรวะเพื่อนผมเลยบอกไม่มีอะไรแล้วมาถามว่าอะไรวะ ทำมาเป็นใส่อารมณ์ใส่ผมไอ้สัตว์ แล้วย้ำไม่เรื่องอ่ะ ทำไมเป็นอะไรวะ ไอ้เหี้ย ตอนโทรไปหานี่ไม่มีจะรับไม่มีรับอยู่แล้ว สายไม่ว่างแม่งขึ้นสายไม่ว่างกันรัวๆนี่เชื่อไหมถ้าผมโทรไปตอนนี้ก็สายไม่ว่างผมพูดตรง จริง ไม่มีคำว่าว่างสำหรับ Bun Reuang อยู่แล้วผมบอกให้ เนี่ยเฟซมันขึ้นออนตลอดเนี่ย ผมโทรไปหาตอนบ่ายสามเนี่ยมาตอบผมตอน สองทุ่มครึ่ง นี่ เดี๋ยว เฮ้ย ไอ้เหี้ยติดว่ะรอบนี้ติดไหม เอ้ยรู้ทันรู้ทัน รู้ทันเยโด รู้ทันอยู่ใน stream แล้วรู้ทันไอ้ควายมึงมึงแอบอะดู stream รีบกดวางไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูหาจังหวะโทรเองอะ เดี๋ยวมึงรู้ไอ้เรื่อง เฮ้ยรั่ว มึงมันเหี้ยไอ้เรื่อง เฮ้ยมันดูมันดู สวยซ้ำสวยซ้อนสวยซ่อนเงื่อนกูจะแต่งรถกูก็เป็น เอ็น พี ซี พ่องตายไปเนี่ยกูถาม เป็นเฮียอะไรเนี่ย เป็นเฮียอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอ้า ยงเล่นกันไรเฮีย อะไรวะ นี่ใส่ลายป้ายสีเวรกรรมถุยควายร้องเวรกรรม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนบอกกูหมดอ่ะมึงคอกันทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวมาตอแหลไอ้เรื่อง เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวกูกดโทรไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีมั้งแหละติดสายอ่ะกูบอกให้มึงจะมีจังหวะเว้ยนี่กูดูทรงอะมี่ไปเรียนใช่ไหม มี่ไปเรียนมึงเลยวางไอ้เหี้ย มึงมันเหี้ย ที่เหลือแม่งนิสัยเลวจังวะ โคตรเลวเลยมึงอะ ถามเลยดิถามถามมึงเลยดิ ไม่อยู่ไม่อยู่ไอเรือมันอยู่คนเดียวในเมืองตอนนี้มันขับรถอยู่เดียวมันมีไม่อยู่ชัวร์ เธอมี่ไม่อยู่เราไม่นอนเหรอไอสัตว์ สักทีดิมั้งมึงอ่ะ ไม่ใช่ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะไอ้เหี้ยมี่ไม่อยู่เราไม่นอน อยู่ครับเยเดอเยเดอ อ๋อก็ถึงว่าไม่คอกัน อยู่แล้วคนคนอยู่อยู่แล้ว นี่ถ้าไม่ติดว่าอยู่กับไอ้พลนี่มีมาแล้ว นี่หน่อยนี่ไอ้พลมาหัวเน่าแล้วนะล่าสุดบอกให้ ไอ้เหี้ยเรื่องไม่เอาใครแล้ว อีกหน่อยไอ้พลโดนแล้วโดนไล่ไปนอนในห้องน้ำแล้ว ห้องนอนโดนยึด มดขึ้นโต๊ะกูได้ไงนะ ไม่ครับซื้อห้องข้างๆสัตว์ ระยำ
วสี่ห้า
เชี่ยน่าจะเล่นแบบว่าผมไม่มีสเก็ตบอร์ดอุ้มผมไปด้วยได้ไหม ระยำเฮ้ย แม่งเฮ้ย เล่นไม่ทันแล้วดิ และเธอมีแฟนหรือยัง อีกหนึ่งอาทิตย์นะพี่จอนเอาเอ็กเห็นแล้วเห็นรายชื่อเอาเอ็กยังอ่ะ เดี๋ยวดู list ดิต้องมานั่งทำ list ที่อะไรก็ไม่รู้ปวดหัวชีพหาย และเธอมีแฟนหรือยัง ว้าวว้าวว้าว เฮียคดีเฮียมันอ่ะ ผมผมไปส่งโรงพยาบาลไหมหมอ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โหเต็มปากเต็มคำเอาเลย
ไม่เป็นไรครับ
เอาเลยกินสเก็ตบอร์ดเอ้ยอยู่บนสเก็ตบอร์ดกินลองติดคอนะครับ
<laughs> ครับผม
เออ เต็มปากเต็มคำเลยเอออิ่มแล้วมั้งน่ะ ไปด้วยใส่เงินต่อเว้ย เออละ โอ้โห น่าจะมีแฟนหรือยัง อะไรวะน่ะผมรักเขาคือเขากินอยู่มึงก็รักเขา ชีวิต
Everything you know is in your mind.